ผมเห็นงานบวชแห่นาคเข้าโบสถ์เขาไปเต้นรำหน้าขบวนบางคนก็เมาแถมเอาเหล้าไปกินอีก บอกว่าตายไปจะได้ไปเกิดเป็นนางฟ้าจริงไหมครับหลวงตา
เกิดในนรกเราไม่ว่าเราจะไปสงสัยทำไมแหมอย่างนั้นจะไปเป็นนางฟ้าเราก็ว่าเป็นนางมารนะแหมไปกินเหล้าแห่นะมันเป็นประเพณีที่คนหลงทำดูสมัยพุทธกาลท่านบวชก็ขอบวชด้วยความสงบเสงี่ยมไม่มีหรอกที่จะไปหว่านเงินหว่านทองนะด้วยตอนสมัยพุทธกาลตรัสรู้ใหม่ๆเห็นไหมที่วันมาฆบูชาเกิดขึ้นพระอรหันต์ 1,250 รูปล้วนเกิดจากพระพุทธเจ้าบวชให้ด้วยวิธีเอหิภิกขุแค่เปล่งวาจาเธอเธอจงเป็นภิกษุมาเถิดแค่นั้นต่อมาก็มีการบวชโดยอุปัชฌาย์ไม่มีการแห่แหนไม่มีการอะไรหรอกประเพณีวัฒนธรรมต้องแยกออกนะที่จริงบวชเนี่ยแม้แต่หลวงตาบวชก็ไม่ได้แห่นะบวชก็บวชคนเดียวเข้าไปในโบสถ์แล้วแค่นั้นแหละก็เสร็จสิ้นไม่เห็นไม่บวชไม่เห็นไม่ต้องไปหว่านเงินหว่านทองอะไรเลยกูก็บวชได้เป็นพระสิ้นคิดอยู่เท่าทุกวันนี้อยู่ทุกวันนี้มันมาอยู่ร่องกับรอยเห็นไหมอะไรก็ไม่รู้เป็นพระขลังเป็นพระอะไรอย่างเงี้ยมันถึงมีปัญหาเพราะเราไม่เข้าใจเรื่องศาสนาได้ลึกซึ้งเรียนรู้ก่อนเนาะว่าพระพุทธเจ้าสอนอะไรศาสนาเราเป็นยังไงเนาะไม่ใช่เชื่อไปหมดพวกนั้นอย่าไปเป็นนางฟ้ามันไม่เป็นหรอก